ครับพี่น้องชาวบ้านหัวเข่าตำบลคาละแมะ
ท่านสปตสังวาน สปต สังวาน โอ้วิทยาสังวานโอ้ก็เลยนึกนามสกุลไม่ออก ท่านสปตวิทยาสังวานสปต
ยินดีต้อนรับท่านผู้ใหญ
บ้านนนกลาง่
ชัยยะทวนศก
ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้มีไอศกรีมมาด้วยนะครับมีโรงทาน
ผู้ใหญ่บ้านหนองทุ่ม เออมีโรงทานด้วย โรตีเหรอ
ไอศกรีม
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสูญลงแล้วนะ หากทุกเจ้าเจ้าเราเบาปัญญา ที่ไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปีที่พอ ตัวโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน โอ้พระองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน รานิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ
สการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุอนุโมทนามิ พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโต
ออกแน่นอนครับพรุ่งนี้เพราะว่า วันนี้สิบห้าแล้วพรุ่งนี้คนมารวย ก็ได้กันหมื่นกันแล้วนะครับก็ให้รวยๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสจใหม่ คุณพ่อของ น้องปาทูนี่ท่านเป็นคุณพ่อนะครับ
หนึ่งร้อยบาทพี่สาวน้องสาวผู้ใหญ่
หนึ่งร้อยบาท น้องสาวผู้ใหญ่นะ
ครับน้องสาวผู้ใหญ่
อ๋อน้องสาวผู้ใหญ่เป็นผู้ช่วยหน้าตาเหมือนกันเลย โมทนาบุญด้วย เดี๋ยวรอยอดพี่น้องบ้านอาวุธพี่น้องบ้านหนองทุ่มเจ้าหน้าที่กำลังเขียนอยู่จะได้อ่านยอดแจ้งยอด
วันนี้ท่านผู้ใหญ่อะไรก็มีน้ำสมุนไพรนะครับน้ำ สมุนไพรมาบริการด้วยนะครับน้ำใบเตย นะครับเดี๋ยวท่านจะบริการอีกสักครู่หนึ่งท่านบอกว่าทำพิธีถวายเสร็จก็จะได้ นำน้ำสมุนไพรให้กับพี่น้อง สจพานนท์พัฒนพิมานสจใหม่ของเรา
ใช่ โอ้
เมื่อเช้าท่าน เมื่อเช้าท่านพุทโธมาแล้วท่าน
โอ้
ลองต่อมาแล้ว
ใช่มาแล้ว
ครับ อนุโมทนากับผู้ใหญ่ใจดีร่วมทำบุญหนึ่งพันบาท
สาธุบุญด้วยนี่เป็นบุญเป็นกุศลเดินทางเข้ามาแล้ว ให้นำอาหารหวานข้าวไปที่โรง ครัวเมื่อนำไปที่โรงครัวและญาติโยมก็มาร่วมบุญด้วยกันนะโยมนะ สาธุบุญด้วยโยมเด้อสาธุญาติโยมจากบ้านแจนแวนท่านผู้ช่วยบ้านแจนแวน
อนุโมทนาบุญกับนาง ลำไพพรสุขสวัสดิ์ อัมไพพรสุขสวัสดิ์นะครับผู้ช่วยบ้านตลาดสองร้อยบาท
สาธุ
พี่น้องชาวบ้านคาราแมะหนึ่งพันบาท
สาธุบุญด้วย
คุณสุดารัตน์บุญมากบ้านตลาดสองร้อยบาท
สาธ
นายธีรพงศ์จิตเจริญหนึ่งร้อยบาท
ุ สาธุบุญด้วย
คุณแม่สมันเพียรพรหนึ่งร้อยบาท
สาธ
คุณแม่ศรีวันเย็นจันทร์หนึ่งร้อยบาท
ุ สา